สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับมันนี่นะคะ มันนี่มารออยู่หน้าตู้เย็น มันนี่คิดว่าเราจะเปิดตู้เย็นนะคะ ความเย็นก็จะได้ออกมาให้มันนี่บ้าง มันนี่เป็นแมว ตอนแรกเราเลี้ยงก็นึกว่าเป็นแมวตัวเมียนะคะ ตอนเล็กๆมันจรมาอยู่ด้วย คราวนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมา ไปหาหมอสองรอบฉีดวัคซีน รอบที่สองหมอเพิ่งจะรู้ว่า น้องเป็นตัวผู้ น้องเป็นตัวผู้ น้องปีนต้นไม้ นี่คือน้องเหมียวเราค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนมาก เราเล่าเรื่องเหมียวดูตาเหมียวนะคะ สังเกตดูตาค่ะ <laughs> ตาแมวไม่เป็นมิตรเลยอะ ทำยังไงดี เหมียว เหมียวพูดด้วยหน่อย เหมียวไม่พูดกับเราเลย ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อน <laughs> แมวตัวแรกในชีวิตครอบครัว <laughs> แมวเป็นเสมือนญาติเราเลย ดูตาเขานะคะ เหมียวพูดด้วยหน่อย เหมียว เหมียวจะส่งสายตา แล้วเหมียวก็กระดิกหางค่ะ เหมียวก็จะมีงับบ้าง <laughs> เหมียวจะปลอดภัยเมื่อเราอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวมาเฝ้าดูเหมียวด้วยกันนะคะคุณผู้ชม <laughs> เหมียว เหมียวไม่พูดด้วยเลย เหมียวพูดด้วยหน่อย เหมียวจ๋า เหมียว เหมียว เหมียวฟังอย่างเดียวค่ะ แต่หางเหมียวมีปฏิกิริยาด้วย เหมียวจ๋า เราสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆให้แมวฟังได้นะคะ แมวไม่ไปบอกใครแน่นอน แมวจะเก็บเป็นความลับ แมวก็อาจจะเบื่อบ้างนะคะ <laughs> แต่แมวก็จะอยู่กับเรา นี่นี่แมวกระดิกหางนะคะ แมว เหมียว เหมียวจะมีรูปหัวใจอยู่ตรงจมูกนะคะ แล้วก็อยู่ลำตัว เป็นลายสีดำ แมวก็จะเป็นขาวดำ แมวตัวนี้เขาว่าเป็นแมววัวนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าเหมือนแมวเหมือนวัวนม ไม่ใช่แมวนะนี่คือวัวตัวหนึ่งนะนี่ เหมียว เหมียว ตอนนี้เหมียวนอน ช่วงนี้อากาศร้อนอ่ะ เหมียวหายใจแรงมาก ใครที่เลี้ยงแมวนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะคะ บางทีอาจจะเป็นสโตรกก็ได้นะคะ heat stroke วันนี้วันสงกรานต์ค่ะ เราอยู่กับแมว ตอนนี้ แมวฟังเราจะหลับเลย <laughs> แมวสบายใจ วันนี้เราไปงานสงกรานต์กันมา ไปรดน้ำดำหัวพ่อแม่ กับพี่นะคะ แล้ว เราก็กลับมาอยู่กับแมวเรา สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกท่าน ดูแมวไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราเฝ้าดูแมว <laughs> จะนอนไปถึงไหนเนาะ ดูการหายใจของแมวนะคะ แมวมันหายใจแรงๆ แมวหรือหมาที่เลี้ยงไว้นะคะ ต้องดูเขาช่วงนี้หน้าร้อนมันร้อนมากๆนะคะ ก็ต้องให้เขาได้มีน้ำสะอาดไว้ไว้ดื่มนะคะ ไว้กิน เขาก็จะได้ลดอุณหภูมิความร้อนเขาด้วย แต่ช่วงนี้รู้สึกจะความร้อนก็ลดลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีฝนตกบางแห่ง ก็ดีขึ้นกว่าเดิม ก่อนหน้านั้นคือ สี่สิบสาม องศา ซึ่งร้อนมากๆนะคะ ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงก็เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นเดียวกันสำหรับอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ อย่างที่บอกกันเป็น heat stroke นี่ต้องระมัดระวังอย่างมากมายเลย เราคุยกับแมวนะคะ แล้วก็พูดคุยกัน ห้า นาทีแล้วค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามดูแมวกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ